สวัสดีครับพบกันที่ช่อง kickoff2u กันอีกเช่นเคยนะฮะ เชลซีบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวสเตอร์ลิงค่าเหนื่อยแพงสุดของทีม สื่อดังมาตรฐานสูงรายงานว่าราฮีมสเตอร์ลิงกับเชลซีสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้แล้ว แถมนักเตะจะกลายเป็นแข้งที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของทัพสิงโตน้ำเงินครามด้วย ราฮีมสเตอร์ลิงแนวรุกทีมชาติอังกฤษตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยนักเตะจะกลายเป็นผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสร จากการเปิดเผยของ ESPN สื่อดังระดับโลกโธมัสทูเคิ่ลผู้จัดการทีมชื่นชอบสเตอร์ลิงอย่างมาก และอยากได้ตัวมาเสริมแกร่ง โดยงานนี้ทอสโบรีมหาเศรษฐีชาวอเมริกันเจ้าของใหม่ของสิงห์บลูรีบจัดให้ตามความต้องการของนายใหญ่ชาวเยอรมันทันที จากรายงานระบุว่าเชลซีได้บรรลุข้อตกลงเรื่องค่าตัวแนวรุกจอมพลิ้วเลือดผู้ดีกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยแล้ว โดยตัวเลขอยู่ที่ 45 ล้านปอนด์ราว 1,956 ล้านบาท บวกกับค่า add-on อีก 10 ล้านปอนด์ราว 434 ล้านบาท ล่าสุด ESPN รายงานว่าสิงโตน้ำเงินครามจัดการเงื่อนไขส่วนตัวตกลงกับสเตอร์ลิงได้แล้ว โดยเขาจะได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสรแซงหน้าเอ็นโกโรกองเต้ห้องเครื่องชาวฝรั่งเศส ซึ่งเป็นแข้งที่ได้รับค่าเหนื่อยแพงสุดของสโมสรในปัจจุบันจำนวน 290,000 ปอนด์ราว 12.58 ล้านบาทต่อสัปดาห์ ทั้งนี้เชลซีคาดหวังว่าจะสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะอย่างเป็นทางการให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะหอบหิ้วสเตอร์ลิงเป็นหนึ่งในขุนพลของทีมร่วมเดินทางไปอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยเอาละฮะดีใจล่วงหน้าสำหรับแฟนสิงห์บลูกันด้วยและกันชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ช่อง kickoff2u ของเราด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ